ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พ่อผม IPluem Gaming ใน Minecraft Creative วันนี้เรามาต่อกัน ep สอง เราจะมาสอนสร้างคุกใต้ดินกันเองนะนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับคุกใต้ดินนะครับก็โอเคครับ โอเค วันนี้จะมาสอนสร้างคุกใต้ดินก็อันดับแรกครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือกรง cobblestone mossy flint and steel แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ โอเคครับ ที่ห้องสร้างครับผมสร้างเตรียมไว้แล้วก็คือ เอ่อเอ่ออันนี้ครับ mossy นะครับ mossy อันนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอัน แล้วก็ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กรงก็เจ็ดอัน แล้วก็ตามด้วย mossy เจ็ดอัน เอ๊ะทำไมหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าอัน เก้าอันข้างหลังเอาเป็นเก้าอัน เสร็จแล้วก็เอากรงมาปิดทั้งหมดเลย โอเค เอากรงมาปิดครับ ปิดรอบๆเลยด้วยก็ได้ครับ ปิดหลายชั้นเลย แล้วก็อันนี้ก็แลกอย่างนี้แล้วก็จุดไฟ แล้วก็อี วางให้ขุดก่อน โอเค จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ นี่จะแรกจุดไฟ อืม แล้วก็ แล้วก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วขุดตรงกลางครับ เอ่อ แปะเถาวัลย์ก่อนเดี๋ยวยังไม่ต้องแปะ เอา netherrack ออกเลยครับ แล้วก็ เอา เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า ประตูเหล็ก แล้วก็ เอ่อ อันไหนนะที่อ๋ออันนี้ เอาเป็น เลเวลแทน เลเวล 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 อยู่นี่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ อ่ะ วางประตูเหล็กลงไป แล้วก็เอา เอา เอาอันนี้ปิดก่อน ปิดไปก่อน ปิดไว้ ปิดไว้ เสร็จแล้วก็แปะเถาวัลย์ แปะรอบๆเลย แปะรอบๆเลยครับ แปะ แปะเละๆเลย แปะไว้ แปะข้างในนะครับ อ่ะ แล้วก็ เออ เอา เอาเลเวลวาง วางแบบนี้ เอาวางอันเดียวก็ได้ ตรงนี้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เอ่ม เอาไอ้ cobblestone เอาต้องเอาอันนี้ อย่างนี้ moss stone สิ ปิด อย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ ปิดแบบนี้ แล้วก็ปิดแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เสร็จแล้วก็เหลือตรงนี้ ก็วางไป โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ข้างในครับ วางผิดที่ อ๋อ ตรงนี้กับตรงนี้ ต้องวางเป็นมอส อ๋อ จำได้แล้ว แล้วก็วางอย่างนี้ เออ มันก็เปิดได้ โอเค วางมันแบบนี้ แล้วก็เปิดเข้าไป แล้วก็ต้องมีคนหนึ่งปิดนะครับ ปิดอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างในจะได้เปิดออกไม่ได้ แล้วเราก็ทำการ ขุดเลย ขุดให้ทั่วแล้วขุดมั่วๆเลย เป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แล้วก็วางไอ้ moss stone ปิดไว้ ปิด bedrock ไว้ก่อน moss stone ปิดไว้เลย อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วให้ ปิดเป็นแบบนี้ครับ ปิดเป็นแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิด เดี๋ยวแค่ทางลงครับ ทางลงนี้จะใช้เป็น เอ่ม ใช้เป็นเถาวัลย์ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็เถาวัลย์ แต่อันนี้ต้อง แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมา ใช่แล้ว อ่ะ ถามว่าตรงนี้ใช้เป็นอะไร ใช้เป็นนี่ครับ น่าจะรู้กันดีว่าผมจะใช้เป็น ตัวนี้ นั่นเอง อ่ะ แล้วก็เลเวลวาง เปิดได้แค่ข้างนอกนะครับ อ่ะ แบบนี้เสร็จแล้วก็เปิด ลองดูว่ามันปีนได้หรือเปล่า อ่ะ โอเค เราจะปิด ก็ปิด อย่างนี้ โอเค แต่เปิดนี่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ โอเคนะครับ วางหลักวัดมั่วๆเลยครับ แล้วก็มี เอ่อ ตัวที่เรียกว่า มี มี มีเอ่อแมงมุมอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยว แมงมุมอยู่นี่ มีแมงมุมอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม อ่ะ เสร็จแล้วก็ขังผู้ต้องหาไว้ในนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ขังไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้เอาแบบนี้ปิดออกมา ปิดไว้ แบบนี้ ปิดไว้ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ตกแต่งครับ ตกแต่ง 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 ทำเป็นเละๆครับ เละๆ เละๆเลย เละๆ อ่ะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาสิ่งที่เรียกว่า bone meal bone meal bone meal มาเลย bone meal อยู่ไหน bone meal อยู่ไหน อ่ะ เราผมยังไม่เจอเลย อยู่ไหนเนี่ย bone meal bone meal อะ bone meal ไม่เจอนะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ใช่ อยู่นี่ โอเค วางเละๆเลยครับ วางเละๆล้อมรอบ วางเละๆอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอา เถาวัลย์ เถาวัลย์มา เถาวัลย์นี่ก็วางเละๆอีกรอบหนึ่งครับ ทำเหมือนสกปรกมากๆครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ อยู่ข้างในแป๊บนึงครับ จะมี ที เอ็น ที ที เอ็น ที อ่ะ ที เอ็น ที Redstone แล้วก็ Redstone Torch นั่นเองนะครับ ถ้าใครประพฤติไม่ดีนะครับ แป๊บนึง เอา เลเวอร์ก่อน เลเวอร์ ถ้าใครทำ ทำตัวไม่ดีนะครับ ก็จะโดน แป๊บนึงครับ นั่นเองนะครับ อ่ะใครประพฤติไม่ดีก็โดนแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนประพฤติดีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย